บัวในตมมืดมิดยังดำคล้ำ คลื่นใต้น้ำยังระส่ำกับตัณหา บัวพ้นน้ำชูช่อพ้นมายา บัวบานอ้าอาบแสงด้วยแรงธรรม สวัสดีครับเพื่อนๆ ใน Facebook และพ่อแม่พี่น้องที่รู้จักมักคุ้นกันทุกคน วันนี้ก็พามาดูต้นองุ่น ที่มีน้องคนหนึ่งทักมาบอกว่า อยากเห็นคลิป ที่มีต้นองุ่นว่าองุ่นเขาอยู่แบบไหนยังไง และจะทำแบบไหนให้เขาอยู่ ก็นี่ครับ ง่ายๆเลยก็คือ ถ้าแบบประหยัดก็ หาสาย เคเบิล ที่เขาเหลือใช้แล้วไปขอตามพวก ช่าง เดินสายอินเทอร์เน็ต ที่เขาเหลือ แบบ เป็นขดๆอยู่ประมาณนี้ ขอเข้ามาได้ฟรีๆหรือถ้ามีน้ำจิตน้ำใจให้ค่าน้ำเขาหน่อยสักทิ้งแดงสักขวดก็คงจะให้แหละ พอเก็บไว้เขาก็คงจะไม่ได้ใช้ ก็หลักๆก็คือหนึ่ง ต้องทำค้างขึ้นมา ค้างแบบไหนก็คือถ้า อันนี้คือเราใช้แบบเสาปูนมันแลจะ ลงทุนเยอะ ก็ เดี๋ยวจะพาไปดูเป็นแบบเสาไม้ ที่แบบประหยัดประหยัดหาใช้เองได้ทำเองได้ ก็คือลักษณะแบบนี้ไม้หน้าสาม ขึ้นมาตีเป็นตัวทีแล้วก็มีตัวโยง กันมัน โยกเยก ซื้อตะขอมาสักตัวหนึ่ง ตะขอแบบเนี้ย คล้อง ขึงด้วย สายเคเบิล สายโทรศัพท์สาย สัญญาณ 3BB หรืออะไรสักอย่างเนี่ยขอเอ่ยชื่อเขาหน่อย ขึงเสร็จ ก็จะได้ประมาณนี้ ถ้าขึงถ้าเราจะให้ตัวทีแยกไปทางไหนให้ขึงไปตามนั้น ข้อหนึ่ง สมมติว่าเราปลูก เนี่ยขึ้นมาได้แบบนี้ ปุ๊บพออยู่ใต้ค้างเนี่ยสักประมาณสัก10 เซนแล้วค่อยๆตัด ให้มันเป็นตัวทีแยกซ้ายขวา พอแยกซ้ายขวาเสร็จปุ๊บเราก็เลี้ยงกิ่งมา เลี้ยงกิ่งมา ตัวนี้เขาเรียกว่ากิ่งอาร์ม ก็พอเลี้ยงมาปุ๊บมันก็จะมี กิ่งแขนง ซึ่งภาษาองุ่นก็เรียกว่ากิ่งเคน เราก็เลี้ยงกิ่งนี้แหละ สาเหตุที่บอกว่าให้ขึง สายเคเบิลนี้ไปตามแนวอาร์มเนี่ย เพราะหนึ่งพอเคนมันออกมาปุ๊บเราก็สามารถ พาดแล้วก็ มัดจัดระเบียบเขาประมาณนี้ มันจะได้ดูเป็นระเบียบ ประมาณนี้นะ เนี่ยลักษณะเดียวกัน ถ่ายย้อนแสงอาจจะมืดๆหน่อย ประมาณนี้ อันนี้คือต้นที่ถ่ายลงเมื่อวานที่มีคนสงสัยบอกว่า เฮ้ยใช่ต้นของตัวเองไหมปลูกจริงไหม มีลูกจริงไหมกันนี่ฮะลูก ก็อาจจะพวงไม่ใหญ่ครับเพราะมันไม่ได้ ยังไม่ได้ทำให้มันออกลูกเองอันนี้ มันออกเองธรรมชาติ โดยที่เรายังไม่ได้ บำรุงปุ๋ยให้มันออก ถามว่ามีกี่พวงก็มีอยู่ประมาณ 3-4 พวง โอเคก็ตามนี้นะ ชัดเจนนะครับ คลิปอาจจะยาวไปหน่อย